เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ พี ซี ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกันเติมได้ทั้งมือถือและ พี ซี หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดปุ่มให้ดูนะว่าผมตั้งค่าแบบไหนนะครับในการจัดปุ่มอะไรต่างๆนะ อันนี้ที่เหลือก็ลองไปปรับแต่งกันดูนะครับผม อันนี้ก็คือที่ผมตั้งค่านะ ผมก็ตั้งเป็นประมาณนี้ เอาเอาแบบว่าการตั้งค่าหมดเลยนะ นี่เลยแบบนี้เลยต่อสู้นะครับ ปรับดู ปรับได้หมดเลยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ควบคุมนะครับ นี่เลยควบคุม นี่ฮะ ส่วนไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราเปิดใช่ไหม เราก็สามารถแบบว่ากระโดดนอนได้นะ ไอ้ตัวเนี้ยกระโดดนอนได้ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะ แล้วแต่ถนัดนะ จะเปิดหรือจะปิดก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ เหมือนแบบว่าวิ่งไปแล้วพุ่งกระโดดอย่างเงี้ย เอ่อ คล้ายๆ Warzone อะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตั้งค่าปุ่ม Warfare นะ นี่เลยผมจะตั้งเป็นแบบนี้นะครับ สี่นิ้วนะ สี่นิ้ว ไจโรนะครับผม ที่เหลือก็ลองปรับแต่งกันดูนะว่าจะใช้เป็นแบบไหนนะครับ ความไว ความไวก็ประมาณนี้นะ ใครมองไม่ทันก็กด stop stop ดูนะ stop ดูนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นไจโรนะ ก็ปรับไปแล้วแต่เรานะ จะเอาเท่าไหร่นะ ก็ค่อยๆปรับไปทีละสอง สาม อะไรพวกนี้ให้มันเข้ามือที่สุดนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ การเล่น อันนี้ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรนะ ก็ปกติเลย นี่ผมปรับปกติเลยนะ การสื่อสารก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ กราฟิก กราฟิกผมปรับประมาณนี้นะ นี่ผมปรับประมาณนี้ ยานพาหนะผมยังไม่ได้ปรับนะ ก็ให้มันเป็นแบบปกติไปเลย เพราะไม่ค่อยได้ขับรถอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นที่เราดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็เป็นภาษานะ ภาษา อันนี้ข้างบนก็เป็นภาษาในเกมนะ ส่วนข้างล่างจะเป็นภาษาเสียงพูดนะครับ อ๋อ เขาก็อัปเดตมาแล้ว ตอนแรกมันเป็นไทยนะ แต่จริงๆมันเป็นภาษาจีนนะ แต่ของไทยมันอยู่ฝั่งขวาสุดนี่ ผมก็เปิดแบบนี้เลย แล้วเวลาเสียงพากย์ในเกมก็จะเป็นไทยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนของแต่งปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะ ที่ผมใช้นะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ซี ไอ หนึ่งเก้า นะครับ ผมก็จะแต่งเป็นประมาณนี้นะ ก็ลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวโค้ดผมก็จะทิ้งไว้ให้แล้วกันนะ อันนี้ที่ผมจูนนะครับ จูนก็ประมาณนี้เลย นี่เลย จูนก็แล้วแต่เรานะ เราชอบแบบไหนนะครับ ไม่ต้องตามผมก็ได้นะ จูนอะ ประมาณนี้นะ เอ เค เอส อันนี้ผมรู้สึกผมไม่ได้แต่ง อันนี้มันคือมันมันแต่งมาให้ให้ในเกมนะ ผมไม่ได้แต่งนะ C เอ อาร์ อ่ะ อันนี้ผมแต่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จูน จูนนะฮะ อันนี้คือจูนนะ อันนี้กล้อง อันนี้ผมผมแต่งหรือเปล่า หรือผมไม่ได้แต่ง ผมลืมแล้ว พี ที อาร์ สามสอง นะครับ พี ที อาร์ สามสอง นะ ก็ประมาณนี้นะ แต่งนะครับ จูนก็แบบนี้เลย แบบนี้เลย แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ฮะ ประมาณนี้นะครับผม ปรับปรับดูนะ คิว บี แซด เก้าห้า ผมจะแต่งเป็นประมาณนี้นะครับ แต่จริงสโคปผมผมชอบแบบตัวนี้ดีกว่า ใช้ตัวนี้ดีกว่า จูนก็จะจูนประมาณนี้เลย นี่เลย จูนฮะ จูน จูน ประมาณนี้นะ เอส จี ห้าห้าสอง นะครับ ผมจะแต่งเป็นประมาณนี้นะ ลำกล้อง นี่ผมจะจูนประมาณนี้นะครับ อืม ประมาณนี้ เอส จี ห้าห้าสอง นะ ลองปรับดูนะครับ เอ เค เอ็ม ยังไม่ได้แต่งนะครับ เอ เค หนึ่งสอง นะครับ ผมแต่งประมาณนี้นะ แล้วก็จูนประมาณนี้นะครับ นี่เลย กดให้ดูแบบนี้เลยนะฮะ ก็หยุดดูเอานะ ผมจะจูน ก็ลองปรับดูนะว่าชอบแบบไหนนะครับ เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ ผมจะแต่งเป็นประมาณนี้นะครับ เอ็ม สี่ เอ็น หนึ่ง นะ ส่วนการจูน การจูนผมจะจูนเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บเลยนะครับ เอ่อ มีปืนไหนอีกไหม อันนี้ยังนะครับ ที่เหลือยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้เก็บเวลอะไรเลยนะ เอาที่ผมเล่นเป็นหลักๆนะครับ แล้วก็เป็น อ่า เอ็ม พี ห้า นะครับ เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า ผมจะแต่งเป็นประมาณนี้นะครับผม การจูนก็เป็นประมาณนี้นะ บอกเลยโคตรเร็วโคตรแรง นี่แล้วแต่นะ เราจะปรับแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็อูซี่นะครับ อูซี่ อูซี่ผมจะแต่งเป็นประมาณนี้นะ ลำกล้องนะครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ความเสถียรในการยิง นี่ ก็ประมาณนี้นะ อูซี่นะ ตัวนี้ผมแต่งประมาณนี้แหละ ยังปืนอื่นยังไม่ได้แต่งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็แต่งแค่ เอ็ม สิบสี่ นะ ล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งลงคลิปไป เนี่ย จูนผมก็จูนประมาณนี้นะครับ นี่เลย อ่ะ ประมาณนี้นะ โอเค ก็ลองปรับแต่งกันดูนะครับ อันนี้ก็เปิดให้ดูแล้วนะครับผม ก็อยากได้อะไรก็บอกแล้วกันนะครับ ไว้จะหามาลงให้นะ อยากให้เล่นปืนไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ